ห้า วิธีเอาตัวรอดยอดขายตก หาต้นเหตุของปัญหาโดยเร็วที่สุด ปัจจัยของยอดขายตกอาจจะมีหลายปัจจัย คู่แข่งขายตัดราคา หรือสภาพเศรษฐกิจย่ำแย่ แต่คุณต้องรู้ด้วยว่าคุณให้บริการดีที่สุดแล้วหรือยัง หรือสินค้าของคุณมีคุณภาพดีพอแล้วหรือเปล่า เพราะฉะนั้นการหาต้นเหตุโดยเร็วที่สุด จะทำให้คุณแก้ปัญหาได้ก่อนคู่แข่งเลยครับ การลดราคาสินค้าอาจทำให้คุณขายได้มากก็จริง แต่กำไรไม่ได้มากตาม และจะทำให้ลูกค้าของคุณเข้ามาซื้อสินค้าของคุณในช่วงลดราคาเท่านั้นครับ ตลาดเก่าไม่ work ต้องเพิ่มตลาดใหม่ คุณเคยขายช่องทางโซเชียล อย่างเช่น Facebook คุณควรหาทางที่คุณถนัด เช่น TikTok Twitter หรือ Instagram หรือเป็นแอปขายสินค้าต่างๆ เช่น Shopee หรือ Lazada ก็จะเพิ่มยอดขายให้คุณได้เช่นกันครับ เปลี่ยนบรรยากาศในร้านของคุณให้น่าสนใจมากขึ้น คุณอาจจะจัดวางสีสัน รูปลักษณ์ต่างๆในร้านของคุณให้น่าสนใจมากขึ้น ดึงดูดให้ลูกค้าอยู่กับเราได้นาน เพื่อที่จะปิดการขายได้นั่นเองครับ สร้างความแตกต่างของสินค้าเราให้แตกต่างจากที่อื่น อย่างเช่น คุณอาจจะ repackage หรือว่าสร้างจุดเด่นสร้าง story ให้สินค้าของคุณสามารถเพิ่มมูลค่าให้ได้ด้วยครับ สรุปนะครับ ไม่ใช่แค่ปัจจัยภายนอกอย่างเดียว แต่ก็ต้องเป็นปัจจัยภายในด้วย โดยเริ่มจากคุณต้องหาสินค้าใหม่ๆ หรือช่องทางการขายใหม่ๆ เพื่อที่จะทำให้คุณได้อยู่รอดไปในช่วงวิกฤตเช่นนี้นั่นเองครับ